เรามีครัวต่างๆนานาเรามีซุ้มธรรมศาสตร์ซุ้มธรรมศาสตร์ประกอบด้วย
ซุ้มธรรมศาสตร์พรุ่งนี้นะคะเราจะมีกิจกรรมมากมายนะคะที่จะมาร่วมกันรณรงค์กับพี่น้องนะคะเราจะมีถ่ายรูปกับนิ้วธรรมศาสตร์กู้ชาติกบฏรุ่นแรกนะคะ จะมี อีโง่หรือนางโง่นะคะมีไอ้คุณปึ้งนะคะมีเป็ดเหลิมมีหวังเฉามาฮั่นมากำจัดความอยุติธรรมนะคะ ลำดับต่อไปเราจะมี ที ยู Music Festival Variety นะคะจากทีมเชียร์สัญจรค่ะแล้วก็จะมีอาจารย์ดุษฎีพนมยงค์นะคะเป็นทายาทของอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ค่ะซึ่งเป็นผู้ประสานการของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ เราจะมีตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยนะคะถึงค่ำเลยค่ะพี่น้องสามารถที่จะเข้ามา รำลึกความหลังกับเพลงเก่าๆกับเพลงต่อสู้กับเพลงเพื่อชีวิตของบินหลาปณิธานนะคะได้กับกับเราเลยนะคะ และที่สำคัญเราจะมีรายการอวดพลังกระทืบทรราชค่ะกระทืบกระทืบกระทืบเลยนะคะไปที่เต็นท์ธรรมศาสตร์เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะคือจะมีสภากาแฟเรื่องปฏิรูปนะคะเราอยากมีความเห็นเรื่องปฏิรูปอย่างไรท้องถิ่นเรามีปัญหาอะไรบ้างเราคิดว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรเชิญที่เต็นท์ธรรมศาสตร์เลยนะคะเราเปิดโอกาสให้พี่น้องมวลมหาประชาชนร่วมแสดงความคิดเห็นในการปฏิรูปเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาสังคมของเราการพัฒนาประเทศไทยปัญหาท้องถิ่นเรามีมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพยากร เป็น ความเหลื่อมล้ำทางสังคมนะคะปัญหา การจำนำข้าวนะคะระดมกันได้นะคะที่เต็นท์ธรรมศาสตร์ของเราค่ะพรุ่งนี้นะคะเราจะรวมพลังความคิดรวมพลังสมองของพี่น้องของเราที่เต็นท์ธรรมศาสตร์เลยนะคะและที่สำคัญเรามีการระดมทุนเพื่อที่จะสนับสนุนกปปสนะคะสนับสนุนคปท และระดมทุนเพื่อผู้บาดเจ็บของเราวีรบุรุษของเราทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะและ